เราก็ใช้มีด ใช้มีดตกแต่ง เนี่ย จะจัดกระถางใหม่ อวบ อวบเกือบเท่าข้อมือเราแล้วเนี่ย หัวใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็ อันนี้ยาวเลยแขนเราไปแล้ว ยาวมาก ยาวมากๆ จัดไว้กลางกระถาง จัดให้เป็นพุ่มสวย เนี่ย ยาวมากๆ พอดีเรามีอันนี้ เรามีกระถางดินเตรียมไว้ อืม ใส่กระป๋องดิน แล้วก็เอาเสาหลักตั้ง ให้ต้นฮกหลง ต้นฮกหลงต้นนี้มันคงติดดินไปอยู่ในกระถาง กวักมรกต อันนี้กระถางที่ชำไว้เป็นยังไงบ้าง ขุดเลย นี่ ดูสิ ผลของการตัด ตัดกิ่งน้องมาชำ อืม โขดขาวแจ๋วเป็นสีไข่มุก เป็นเม็ดไข่มุกเลย ดูนี่ พอเขาแตกรากเขาก็สะสมเลยนี่ นี่เห็นไหม รอยตัดที่เอาจากในกระถางแม่กระถางใหญ่เนี่ย เนี่ย เนี่ยรอยตัดทั้งหลายเนี่ย เราก็ไปตัดเป็นท่อน แล้วมาเสียบเนี่ย เห็นไหมคะพี่ๆน้องๆ กวักมรกตชำง่ายนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเสียเวลาแช่น้ำด้วย ตัดแล้วก็จิ้มลงไปใน กระถางเพาะชำที่เราเตรียมไว้เลยนี่ ดูลักษณะ พอเขาเริ่มต้นเขาจะแตกปุ่มรากตามรอยตัด ตามเซลล์เนี่ย เป็นรากฝอยเล็กๆเล็กๆออกมาก่อน แล้วเขาก็จะเริ่มสร้างปมแบบนี้ แหม อันนี้มีสามเม็ดเลย เป็นสีขาว ไข่มุกเลยเดี๋ยวจะล้างให้ดูนะคะ นี่ นี่ไง เป็นอย่างนี้เลยนี่ตัดแค่ ก้านเฉยๆไม่มีใบนะคะ ตัดก้านเป็นท่อนๆนะ เขาจะงอกเป็นรากฝอยๆเล็กๆก่อนแล้วก็เริ่มสร้างโขดอาหาร เก็บรักษาอาหารไว้ในปมโขดนี้ นี่ พอเขารักษาปมโขดปุ๊บนี่เราก็จะเห็นตา เห็นตาเล็กๆเห็นไหมคะ ตาเล็กๆที่โขดนี่นี่ นี่เขาก็จะแตกใบ แตกใบมาตรงโขดนี่แหละค่ะนี่นี่นี่ เห็นไหมคะอืม เห็นไหมคะ เดี๋ยวล้างน้ำ นี่ไง ขาวปิ้งเลยขาววิ่งเป็นไข่มุกเลยค่ะ โอเคเลย อันนี้คือ เอาใบ เอาใบที่มีข้อ ตัดใบที่มีข้อเขามาหน่อยนึง แล้วก็มาจิ้มดินไว้ นี่นะคะ เราก็ไปวางกระถางเล็กๆของเราได้เลย ดูซิต้นอื่นมีอะไรอีก อืม โอ้ โอ้โหคิดว่าไม่มีอะไร หน้าตาดู ดูแก่จะจากเราไปแล้ว ที่จริง ก้านธรรมดาเนี่ย นี่ไง เนี่ยแตกได้กี่ต้นนะคะโขดอ่ะ นี่ นี่ นี่ใต้นี้เนี่ย เป็นสิบโขดเลย แต่ละโขดก็จะมีปุ่มปมที่พร้อมแตกยอดขึ้นมาแล้ว ห้ายอดเห็นไหมคะนี่ ข้างบนจะเป็นห้ายอด แล้วด้านข้างอีกแล้วนี่อ่า หกเจ็ด แปด เก้านี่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 พร้อมจะแตกนี่เก้าสิบนี่ โอ้โห คุ้มไหมคะ นี่คือก้านอย่างเดียวท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆทุกท่านคะ ทุกคนดูเลย ก้านอย่างเดียวนะคะ อย่างเดียวสร้างโขดสร้างตอ สร้างยอดได้เยอะแยะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดก้านทิ้ง แล้วก็มีใบด้วยนี่อันนี้ข้างบนเขาเริ่มแก่ชราไปแล้ว เพราะว่าเขาสร้าง สร้างลูกหลานไว้ เป็นตัวแทนเขาละ เขาก็จะหมดอายุไป เป็นต้นใหม่ โอเคนะคะ มันค่อยๆซาวเนี่ย มันมี มีหัวโขดที่เขาสร้างไว้อยู่ อืม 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 ก้านที่เราคิดว่าเขาจะตายไปแล้วเนี่ย แต่เขาสร้างปมสร้างโขดไว้เนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาเตรียมจะแตกใหม่แล้วมียอดแหลมๆแล้ว อ่า เนี่ย เขาสร้างตัวเองไว้สองโขด อันนี้ก้านเล็กๆนะคะ ซึ่งข้างบนเหี่ยวไปแล้ว นี่ ความขยัน ขยันทำมาหากิน <laughs> เก็บสารอาหารแล้วก็ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตก็คือ สร้างเผ่าพันธุ์ให้ดำรงคงต่อ ก่อนที่ตัวเองจะจากไป อ้าวดูสิ ต้นนี้บ้าง อืม ต้นนี้ มีทั้งก้านทั้งใบ อ่า มีโขดเหมือนกัน แต่ของเขาเป็นโขด โขดเป็นลูกเลย จุ่มน้ำล้างน้ำ เนี่ย แต่ละโขดเขาก็จะมีตุ่มๆยอดที่กำลังแตกยอดมาเนี่ย โขดหนึ่งบางทีแตกสองสามยอดเลยอ่ะ คิดดูสิท่านผู้ชม โอ้ ดูสิ คุ้มค่าค่ะ กวักมรกต อืม ไม่ยาก บางทีปลูกต้นไม้อื่นว่ายากนะ กวักมรกตดีกว่า ชำไปเถอะ ขยันซื้อกระถาง ขยันซื้อดินปลูกเตรียมไว้แล้วกัน เนี่ย โอ้ แตกรอบเลยทีเนี้ย นี่ค่ะ แกะออกมาครึ่งกระถาง ครึ่งกระถางแล้วแกะออกมาได้เต็มกระถาง ผลงานน้อง ผลงานน้องกวักมรกต โขดใหญ่โขดเล็กเต็มไปหมดเลย สุดยอด พี่ๆน้องๆทุกคน ปักจิ้มปักจิ้มไว้เลยค่ะ ใส่แก้วใส่กระป๋องขวดน้ำเก่าตัดมาเป็น ที่เพาะชำแก้วเพาะชำสำหรับเขาเลย ไม่ต้องมัวแช่น้ำโชว์แล้วค่ะ จิ้มกระป๋องใส่ดินเพาะได้เลย ถ้าเราแช่น้ำ เขาจะยังไม่สร้างโขด เขาจะสร้างแต่รากฝอยอย่างเดียว เราเอาลงดินเมื่อไหร่เขาจะได้สะสมอาหารเมื่อนั้น ทดสอบแล้ว ประสบความสำเร็จนะคะ โปร่งขึ้นเยอะแล้ว ดึงออกไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวตัดแต่งอีกหน่อย เพื่อคุณบัวบาน